ปวดตามข้อครับปวดมากฮะคนเป็นเกาเนี่ยปวดข้อถึงขนาดสองวันสามวันกว่าจะหายนะฮะต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะการทรมานของเกาเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลูกจักเปลียงไม่ได้เลยฮะบางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะดีเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลูกจักเปลียงไม่ได้เลยฮะบางครั้งถึงจะต้องยอม โทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อ,อยาให้ทานนะฮะดีเกาฮะกับดีบูลดีบูนดีเกาเนี่ยมันช่วยให้ผมหายฮะทุกวันนี้ผมหายปกติเพราะดีบูลดีเกาฮะเราใช้คู่กันนะฮะก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูนและดีเกาผมทานมาได้6เดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทานมาได้3เดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ ดีเกาเพื่อโรคเกาเพื่อคุณโรคเกาเป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงส่งผลให้มีอาการปวดแสบร้อนวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลันดีเกาอุดมไปด้วยรีมันเนรู้หรือเสกตียาสมุนไพรจีนโบราณกสานกับแดนดีไลออนและแกาโนเดอร์มาลูซีดมหรือเบ็ดลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไตและช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้นทั้งยังมีวุฟเบอร์รี่ฟรุตหรือเกาคีอันอุดมไปด้วยสารฟลาวโนนอ์โพลีฟีนอลแคลโรทีนและไพราโซช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูกและยังมีขมิ้นชันกระชายดำที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วยให้ดีเกาได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก่าเพื่อโรคเก่าเพื่อคุณ